สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับผมกับช่องเสือป่า Channel ครับพี่ๆวันนี้เนี่ยผมก็จะขึ้นไปยังบ้านลุงกะเหลี่ยงนะวันนั้นมาเจอเข้ากับยายแม่หมอนะวันนี้ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในบ้านหรือเปล่านะ กลัวว่ามันเนี่ยจะมาอยู่บ้านลุงกะเหลี่ยงแทนนะพี่ๆนะผมจะไล่มันไปนะพี่ๆ ถ้ามันอยู่นะเพราะว่ามาอยู่แบบไม่ได้รับเชิญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเนี่ยเล่นงานเจ้าจุกไว้นะครับจน อาการเนี่ยแย่เลยนะครับผมก็รีบพาไปหาลุงสามมาช่วยเป่าของออกให้นะพี่ๆนะ ก็วันนั้นที่ชักช้าเพราะรอดูมันด้วยนะเพราะมันตามมานะครับ ก็พยายามจะพาเจ้าจุกเนี่ยออก ออกไปจากป่าก่อนนะพี่ๆเพราะว่ามัน เจ้าจุกวันนั้นแย่เลยนะครับผมน้ำลายฟูมปากเลยนะ พอกลับไปถึงบ้านเนี่ยก็มีอาการแบบว่าขอบตาดำนะครับสองข้างเลยก็ดูแปลกๆก็รีบพาไปหาลุงสามเลยนะครับแต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยยังไม่ได้ลงนะพี่ๆนะก็พี่ๆรอชมได้นะครับพี่ๆนะว่าผมจะลงตอนไหนโอเคก็คลิปนี้ผมจะขึ้นไปยังบ้านของลุงกะเหลี่ยงก่อนก็ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อ support ให้กับผมนะพี่ๆนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางขึ้นไปกันเลยนะครับพี่ๆนะตอนนี้ยุงเยอะมากๆ ไป โอเคพี่ๆ เดินทางขึ้นไปกันเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ายายแม่หมอคนนั้นเนี่ยจะกลับมาอยู่ บ้านลุงกะเหลี่ยงหรือเปล่า ผมไม่ชอบตั้งแต่มันเนี่ยเล่นของใส่เจ้าจุกแล้วนะครับ อยู่ๆเจ้าจุกเนี่ยก็น้ำลายฟูมปากเพราะมันเลย เจ้าจุกบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้มันนะวันนั้น <coughs> ยายป้าคนนี้นะเหมือนแกนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะ มันมันจะมีของดีนะ แต่ผมยังไม่รู้ตัวตนของมันคือใครกันแน่นะครับ อยู่ๆก็มาโผล่ในป่าแถวบ้านลุงกะเหลี่ยง นะ พี่ๆ <coughs> เฮ้ย ใครพี่ๆมาปุ๊บก็เจออีกแล้ว ใครครับ
เอ็งใคร เอ็งเป็นใคร
ผีลุงสามหรือเปล่า
เอ็งเป็นใคร
ผมเสือ
ข้าผีลุงสาม
ฮะ
ข้าผีลุงสาม
ผีลุงสาม ผีตาแช่มหรือเปล่า
ใช่
แล้ว ลุงมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
ข้ามาดูเพื่อนข้าหน่อย
เพื่อน
ข้าได้เสียงวุ่นวายข้างใน
มีเสียงโวยวายด้วยเหรอ ข้างในมันเงียบเลยนะผมเดินเข้ามาไม่ได้ยินอะไรเลย
ข้าเพิ่งเข้ามา
อ๋อ
เอ็งเป็นใคร
แสดงว่าข้างในเกิดเรื่องแน่ๆเลยผมก็เจ้าเสือลูกศิษย์ลุงสาม
เอ็งเข้าไปดูกับข้าไหม
ไปครับนี่ผมมาพอดีเลย วันนั้นผมมาเจอเพื่อนผมมาโดนทำร้ายอยู่ข้างในป่าเนี่ย ฝีมือแม่หมอเลย น้ำลายฟูมปากขอบตาดำ ไม่รู้ว่าฝีมือยายแม่หมอคนนั้นหรือเปล่า
ข้าไม่ได้อยู่นี่แล้ว ข้าก็ไม่รู้ ข้าเข้ามาดู
ไปครับ พอดีเลย เข้าไปเป็นเพื่อนผมหน่อย เผื่อยายแม่หมอคนนั้นอยู่ ผมจะไล่มันไปนะเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้นะบ้านหลังนี้
ที่นี่มีผีลุงสามอีกคนหนึ่ง
มีอีกเหรอ
ให้มาเฝ้าแทนข้า
เฝ้าแทนเลย
ข้าเลยมาดูความปลอดภัยกันหน่อย
เขาอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ได้
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า
เอ็งตามมา
ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่นะ
เอ็งเข้ามาเอ็งไม่กลัวอะไรเลย
ผมไม่กลัวครับผมก็มีของดีลุงสามติดตัวมาอยู่
เออข้าก็พอจำหน้าเอ็งได้อยู่ ไม่งั้นข้าหักคอทิ้งไปแล้ว
แต่ช่ำระวังตัวนะ
เออ เอ็งระวังตัวเอาไว้ด้วย มันที่นี่จะไม่ธรรมดาแล้ว
ครับผม เสียงโวยวาย แต่ช่ำรองเท้าใครนั่นน่ะ ฮะ
อาจจะไม่รู้เหมือนกัน
มีคนมาอยู่ที่นี่แน่เลย
ไอ้บุญ ไอ้บุญ
ไอ้บุญใครคือไอ้บุญ
พี่ลุงถามไง
เฮ้ย
ไอ้มันนอนอะไรที่นี่
พี่
ไอ้บุญ
ผีผีลุงสามเหรอคนเนี้ย
ใช่
เฮ้ย เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
เอ็งขึ้นไปดูหน่อย
ได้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  แล้วเขาโดนอะไรอะ
เหมือนมันจะโดนเล่นงาน ข้าว่าแล้วได้เสียงเอะอะโวยวาย
ที่ ที่ตาแช่มได้ยินแน่เลยที่เสียงโวยวายดังๆอ่ะ
ไอ้บุญ
ลุงบุญครับ
มันยังมีชีวิตอยู่ไหม
ลุงบุญ ตัวเย็นเฉียบเลย
มันเป็นผีมันก็เย็นสิวะ
ผมก็ไม่รู้ว่าตายหรือยัง
ไอ้บุญ
ผมดูไม่เป็นอะแต่ฉัน เขาไม่กระดิ่งไม่ดิ้นเลยอะ
ไอ้ ปล่อยมันไปก่อน ดูกันว่าใครมา
ใครมา
ถ้ารู้สึกว่ามีคนจะมาที่นี่ เออเอ็งระวังตัวไว้ด้วย
ตาแช่ม
มันจะมีอะไรบางอย่าง
แกนิ่งเลยอะตาแช่ม ผมว่าไม่น่ามีชีพจรแล้วแหละ
ข้าทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องให้ท่านสามมาช่วย
เมื่อกี้ตาแช่มได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
มันจะเป็นเสียงแปลกๆ
อันนี้มันรองเท้าใครไม่รู้นะเหมือนมีคนมาอยู่นี่หรือเปล่าตาแช่ม
เสียงมันผู้หญิงเลย
ผีเจ้าบุญไม่น่ามีชีวิตแล้วนะ
ไอ้บุญ
ตาแช่มลองเรียกดิ
เอ็งทำใจดีๆไว้ เดี๋ยวลุงสามก็จะมาแล้ว เฮ้ย แล้วมันจะโดนเล่นของว่ะ
อาจจะเป็นไปได้
มันจะมีหมอผีมาทำพิธีที่นี่
หมอผีเหรอหรือว่าแม่หมอที่ผมเจอหรือเปล่า
ข้าไม่รู้ตอน
วันนั้นเจ้าจุกโดนเล่นงานแทบ
ตอนที่ข้าอยู่
ปางตายเลย
ตอนที่ข้าอยู่มีหมอผีมาบ่อย ข้าก็ไล่มันไปทุกที แต่แต่วุ้นนี่ มันไม่มีฝีมือมันเพิ่งมาเข้า
เจ้าบุญนี่แย่เลยนะเหมือนมาเจอของหนักเขานะ
อืม
ผีเจ้าบุญพี่พี่ ผม
เดี๋ยวท่านสามก็มา
ตัวเย็นเฉียบเลยเมื่อกี้ผมจับ เหมือนแช่อยู่ในน้ำแข็งเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไง มีคนมาทำพิธี
ตาแช่มใครมาทำ มีเทียนเหรอ
แบบนี้น่าจะเป็นหมอผี
หมอผี หมอผีเหรอหมอผีมันมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
มันมันจะทำไม่สำเร็จด้วย
ไม่ซ้ำเลย
คนมาขวางก่อน
หรือว่า
แต่มันก็แย่เหมือนกันนี่
หรือว่าเจ้าบุญนี่โดนพิธีกรรมของหมอผีคนนั้นหรือเปล่า
อืม
ตาแช่ม เจ้าบุญ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงจริงๆนะ
เดี๋ยวลุงสามก็จะมาแล้วเอ็งทำใจดีเอาไว้
ลุงสามก็จะมา
มาหมอผีนี่อยู่บริเวณนี้นะ
มันแอบมองอยู่ใช่ไหม
ใช่ มันไม่ออกมา แอตแก เฮ้ย
เฮ้ย
ขอให้ไปว่า
ตาแช่ม ตาแช่ม มีคนลงมา
เอ็งระวังตัวเอาไว้
พี่มีคนลงมา เฮ้ย ตาแช่มคุ้นคุ้นมาก คุ้นเลยอะคนเนี้ย
เฮ้ยเป็นใคร เฮ้ย อยู่ตรงนั้น
ป้าป้าคือใคร
อยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่ตรงนั้นเลยอย่าเข้ามา
เฮ้ยเป็นใครมา
ตาตาแช่ม ระวังตาโดนมันทำพิธีกรรมนะ อย่าเข้ามา
มันมีอาคมอย่าไปอยู่ใกล้มัน
ยายคนนี้คุ้นๆเลยตาแช่ม เหมือนคนที่ผมเจอเมื่อวานเลยที่ไปขโมยของลุงสามอะ
มันเป็นแม่หมอ
ใช่แน่เลย
ข้าว่าแล้ว
ผมไม่อยากทำร้ายร่างกายมันเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวลุงสามก็มาแล้ว อย่ามายุ่งกับข้า
แต่แช่มระวังตัวนะ
ข้าสู้มันไม่ได้หรอก
ยายนี่มันถ้ามันจับตัวใครเนี่ย
มันมีของ
เผื่อมันมีของดี
มันเป็นแม่หมอ
ยายแม่หมออย่าไปยุ่งกับเขา
ข้าเป็นผีข้าสู้มันไม่ได้
ใช่ใช่พวกหมอผีอะไรพวกนี้มันจะมีพิธีกรรมของมันนะ
เอ็งเลยข้าที่
พี่พี่ ตาแชมป์ ว่าไงตาแชมป์
ข้าที่
ยายแม่หมอมานี่
มันจะเอา
อย่าไปยุ่งกับเขา
มันจะเอาข้าเป็นทาส
เฮ้ยหรือว่าเจ้าบุญโดนจับไปเป็นทาสมันน่ะ ตาแชมป์ ตาแชมป์กลับไปเลยเดี๋ยวมันทำพิธีกรรม
เดี๋ยวข้าจะตามลูกสาม เอ็งระวังตัวด้วย
ได้ครับได้ตาแชมป์กลับไปตามลุงสามแล้วเดี๋ยวผมจัดการเอง ยายแม่หมอ ยายแม่หมอ แม่หมอ หันมาทางนี้ จะจับผีเป็นทาสทุกตัวเลยนะ เหมือนเขาสู้กับใครมาสักคนนะ หลังเปื้อนหมดเลยนะพี่ๆดูดิ ยายแม่หมอ เหมือนเขา จะเล็งตาแช่มอยู่นะดูดิ เขาไม่สนใจคนนะพี่ๆเหมือนเขาจะจับผีไปเป็นทาสอย่างเดียวเลยอะ ตาแช่มบอกว่ามันจะจับตาแช่มเป็นเป็นทาสนะเมื่อกี้เนี่ย แม่หมอ เราก็ไม่กล้าเข้าไปมั่วๆด้วยนะเนี่ย เขามาอยู่ในบ้านเขาได้ไง ฮะ แกเป็นอะไรไม่รู้นะพี่ดูดิยืนนิ่งเลยนะ ทำอะไร ยายแม่หมอ
มันเหมือนอะไร มาชิชัยเลยกะ
ผมไม่ได้ยุ่งอะไรนะ
ฮะ
มาอยู่บ้านเขาได้ไง
ตามมือนะแกก่อน
มาอยู่บ้านเขาได้ไง เฮ้ยเฮ้ย
อย่าตามมือนะกัน
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าตามมือนะ
ไม่กลัวก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่กลัวป้าหรอก
มึง
เดี๋ยวเจอลุงสามเดี๋ยวเจอลุงสามเดี๋ยว มาอยู่บ้านเขาได้ไง ฮะ
อย่าตามมือนะ มาได้ยังไงมาได้หรือยังหรอวะ
พี่แกปิดหน้าปิดตาเหมือนเมื่อวานเลยนะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกไปจากบ้านเขาเดี๋ยวนี้ ไล่จับผีตนอื่นมาทำเป็นบริวารไปทั่วเลยนะ
อย่าตามมือนะเปีย มันต้อง
ไปผมไม่อยากทำร้ายป้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไป ยังไม่ไป
ไป
ยังไม่ไป
ไปเดี๋ยวนี้
ยังไม่ไป
ผมไม่อยากทำอะไรป้านะ
ไม่เอา
เฮ้ย พี่
ยังไม่ไปเลย
แกไม่ไปด้วยนะ ไม่รู้ต้องใช้วิธีไหนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ผมไปไล่ออกจากบ้านลุงสามนะแกไปหาค้นอะไรมั่วซั่วหมดเลย วันนี้แกมาโผล่
อย่าลงมากว่า
เฮ้ย
ยังไม่เอา
วันนี้แกมาโผล่ที่บ้านลุงกะเหลี่ยงนะ
ไป
แกไปบ้านลุงสามเมื่อวานเพื่อที่จะ จับผีลุงสามผีเลี้ยงของลุงสามไปเป็นบริวารหรือเปล่า พี่ ออกไปจากบ้านเขาเลย เหมือนแกอยากจะเจอกับลุงสามนะ นั่งไม่เกรงใจอะไรเลย
ยังไม่ไป
อยากจะเจอลุงสามเหรอ ฮะ อยากจะเจอลุงสามใช่ไหม
มาส่งยังยังท่าแก
แกไม่มีอาวุธพี่ๆผมจากแก
那么也把门他แก
เดี๋ยวผมลงไปลากแกขึ้นไปเลย แล้วผมจะไป
มาส่งยังยังได้เลย
อุ้มแกลากขึ้นไปนู่นเลยพี่ๆดูนะ
你们啊了。
ออกไป
嗯嗯，你没ไป
ไปกันนี้
你没ไป
ไป
你没ไป
ออกไปจากบ้านลุงสาม
哎，你没ไป
ออกไป
你没ไป
ไปจากบ้านลุงสามเดี๋ยวนี้ไป
ไม่ไปเลย
ไป ไปจากบ้านลุงสามเลย
你没啊？
ไปจากบ้านลุงกะเลียงไป
你没ไป你没ไป
แกดิ้นอย่างแรงเมื่อกี้ แกนั่งจะไม่ไปไหนนะ เหมือนอยากจะเจอกับลุงสามนะ ผมดูแล้วผมไม่อยากทำร้ายแกเลยเมื่อกี้นะ ผมแค่เข้าไปอุ้มเองนะ ออกไปจากบ้านลุงกะเลียงเดี๋ยวนี้
你没ไป你邪门！
ด่าผมผมไม่ผมไม่ว่าอะไรนะ อันนี้เจอแค่ผม
没。
ถ้าเจอลุงสามอาจจะหนักกว่านี้นะ ผมไม่อยากทำอะไรป้าเลย ขอร้องออกไปดีๆ
嗯，你咱们这样噻。
ป้าไม่กลัวผมไม่เป็นไร แต่ว่าลุงสามเขาโหดกว่านี้นะ
别看，
ตาแชมป์
你看，
ลุงสามไม่อยู่เหรอ
你咋被拉成的？嗯，咱们那个
แล้วตาแชมป์จะเอายังไงกับมันนะ
来，啊，ต้องสู้กับมัน
ตา ตาแชมป์มาจริงเหรอ
ไม่เอาขายไหม
ระวังนะ ตาแชมป์ ตาแชมป์ระวัง มันมันเหมือนมันเป็นแม่หมอเลยตาแชมป์ ตาแชมป์ เข้าไปทำไม ปล่อย พี่ ตาแชมป์ร้อนเลยนะไปจับตัวมันอะ
เป็นแม่หมอ
ตาแชมป์อย่าเข้าไปไม่ไหวก็ออกไปก่อน
เองเป็นอันตราย
ไม่เป็นไรมันเป็นคนเหมือนผม ผมพอจะสู้ได้อยู่ เพราะว่าแกไม่มีของดีอะไรเลยดูแล้วอะ เหมือนอาวุธอะ แกไม่มี แต่ว่ามนต์ดำอะไรแกอาจจะมี
เข้ามา อย่าเข้ามา
ตาแชมป์กลับไปเลยตาแชมป์
มาเนี่ยก่อน มาเนี่ยก่อน
ต้องสู้กับมัน
ตาแชมป์สู้ไม่ไหวก็อย่าเข้าไป
มันสาปสั่งข้าแล้ว
มาเนี่ย
สั่งให้ข้าดูแล
มาเนี่ยก่อน
ข้าต้องสู้จนตัวตาย
มาเนี่ยก่อน
ตาแชมป์จะสู้จนตัวตายเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวผมช่วยไล่มันไปแล้วกันนะ ผมคอยจับตัวให้ตาแชมป์ ตาแชมป์เดี๋ยวผมจับให้ตาแชมป์บีบคอมันเลยนะ
มาเนี่ย
อย่าเข้ามา
มาเนี่ย
อย่าเข้ามา
มาเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ย
ตาแชมป์ ตาแชมป์ พี่ เฮ้ย ตาแชมป์
มาเนี่ย
พี่พี่ตาแชมป์จับตัวมันไม่ได้เลยนะ
มาเนี่ยก่อน มาเนี่ย โอ้โห
ตาแชมป์ไม่ต้องแล้วตาแชมป์กลับไปเถอะ
มาเนี่ย
ข้าโดนแทง ข้าโดนมีดหมอแทง
ไม่ใช่มีดหมอมันจะเป็น ของที่มันลงอาคมไว้อะ
มาเนี่ย มาเนี่ยก่อน
ออกไปจากบ้านลุงกะเหรี่ยงเดี๋ยวนี้
มาเนี่ย
ตาแชมป์โดนแทงเหรอ
อืม 谢谢丫丫。
นี่ตาแชมป์หายไปแล้ว
嗯。
เมื่อกี้ผมล็อกให้ตาแชมป์นะพี่พี่แต่ตาแชมป์เสียท่าให้มันนะ อุตส่าห์แบบว่าเอากระเป๋าบังแล้วเมื่อกี้เนี่ย เหมือนไอ้
มึงว่าภายในแด่ 那么那不是你看。
แทง ไป ยายแม่หมา อย่ามาที่นี่อีกนะ ได้ยินเปล่า พี่แกเดินเข้าป่าไปแล้วนะ ตาแช่มก็หายไป และผมก็ไม่รู้นะว่าจะ ทำยังไงกับร่างของเจ้าบุญนี่นะ ตาแช่มเมื่อกี้ก็โดนเล่นงานเหมือนกัน เดี๋ยวผม พี่เดี๋ยวผม ใช้ โอ๊ย ผมไม่รู้ว่าแก เสียชีวิตหรือยังนะ เสียงอะไรวะ ยายแม่หมอน่าจะโกรธผมมากนะ เฮ้ย ยายแม่หมอ หรือว่าตาแช่มหรือเปล่า ตาแช่ม ตาแช่ม ไม่ใช่นะ พี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ใช้ของวิเศษของลุงสามแล้วกันนะ ให้เขาเนี่ยกลับไปหา ลุงสามดีกว่าพี่พี่ เพราะไม่อยากให้นอนอยู่ที่นี่นะ กลัวว่า เขาเนี่ยจะ ถูกยายแม่หมอคนนี้จับไปเป็นทาสหรือบริวารนะ ผมใช้ของพิเศษของลุงสามนะพี่พี่ที่ลุงสามแกให้ผมมา ได้ส่งตัวเขาเนี่ยกลับไปหาลุงสามแล้วนะพี่พี่นะ แล้วไม่รู้ว่า ยายแม่หมอคนนี้จะกลับมาอีกหรือเปล่าพี่พี่นะ ก็ ตอนนี้ก็ ต้องรอดูนะพี่พี่นะ เดี๋ยวผมนั่งพักที่นี่สักพักหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ค่อยกลับ รอให้ฝนซาลงก่อนนะครับ เพราะฝนยังตกหนักอยู่นะ ตอนนี้ก็ ไล่ยายแม่หมอไปได้แล้วพี่ๆ โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมพยายามเต็มที่แล้วแล้วนะพี่ๆนะช่วยตาแช่มแล้วนะ แต่ตาแช่มเนี่ย ผมบอกว่าจะสู้จนตัวตาย ผมพยายามจับล็อกให้ตาแช่มแล้ว แต่ว่าตาแช่มเสียท่าโดนแทงนะ เปียกหมดเลยเมื่อกี้ฝนตกนะพี่ๆโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ